วันนี้ก็วันที่ 7 นะฮะ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 7 ค่ำเดือนอ้าย วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ก็จะเข้าสู่กลางเดือน ก็จะเข้าสู่ ปลายเดือนสิ้นปีในที่สุด การดำเนินชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันกับเหตุปัจจัยหลายประการ ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยอำนาจของกรรม จิต อุตุ อาหาร การที่เราได้มีชีวิตยืนยาวนาน ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า กรรมที่เราเคยทำไว้ในอดีต ส่งผลให้วิบากและกรรมชรูปของเรายังเป็นไปได้ การที่เราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ เป็นส่วนสำคัญที่มีความสัมพันธ์กับกรรม กรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายได้กระทำนั้นนั่นแหละ จะเป็นตัวบ่งบอก ให้เรารู้ว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ก็ด้วยอำนาจของกรรมดีที่เราเคยทำไว้ในกาลก่อน กรรมดีที่เราเคยทำไว้ในกาลก่อน ส่งผลให้เราได้อัตภาพมาในชาตินี้ เกิดเป็นคน รูปร่างผิวพรรณถึงแม้จะแตกต่างกัน แต่เมื่อว่าโดย องค์รวมแล้ว ความเป็นมนุษย์ก็ถือว่าโชคดีกว่าความเป็นสัตว์ในอบาย และโชคดีกว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหลายบรรดามีอยู่ในสังสารวัฏนี้ ทำไมจึงกล่าวว่า ดีกว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในสังสารวัฏนี้ เพราะการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ เป็นพื้นฐาน หรือมีต้นทุนที่ดี ในการได้อัตภาพที่เหมาะควรแก่การเจริญกุศล มีการพัฒนาได้อย่างถึงขีดสุด ขีดความสามารถของมนุษย์ ว่าโดย ความสามารถอย่างสูงสุด ผู้ที่บำเพ็ญบารมีมายิ่งยวดกว่าบุคคลอื่น ก็มีโอกาสที่จะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รองลงมาก็เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า รองลงมาอีกก็เป็นอัครสาวก อสีติมหาสาวก และก็พระอริยสาวกทั้งหลาย ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ได้เข้ามาบวชในพระธรรมวินัยนี้ในพระศาสนาที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ดีแล้วนี้ ก็ถือว่าเราได้สั่งสมเหตุในอดีตมาดี บุคคลที่เป็นบรรพชิต มีมากมายหลายประเภทด้วยกัน ไม่ใช่เฉพาะบรรพชิตในพระธรรมวินัยนี้ แต่บรรพชิตในลัทธิอื่นศาสนาอื่น ที่เขามีกัน จะกระทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นสูงสุดก็เพียงแค่ได้ฌาน ได้อรูปฌาน กล่าวคือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่ว่าจะเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นฤาษี ที่อยู่ในสถานที่ใดก็ตาม ถ้าจะเจริญฌานกระทำความดีอย่างสูงสุด ก็ทำความดีเพียงแค่เนวสัญญานาสัญญายตนะ บุคคลเหล่านั้นไม่สามารถที่จะรู้วิธีในการเจริญวิปัสสนา เพื่อกระทำที่สุดทุกข์ให้แจ้งได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าปัญญาของบุคคลเหล่านั้นที่อบรมสั่งสมมา ไม่ได้มีปัญญาที่จะทำให้รู้วิธีในการ เจริญวิปัสสนา แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงมีพระปัญญา โดยการอบรมสั่งสมบารมีมายาวนาน รู้วิธีในการประพฤติปฏิบัติ เพราะพระองค์ มีการประพฤติสมถะก่อนวิปัสสนา โดยเข้าใจว่าสมถะนั้นนั่นแหละ จะเป็นเหตุให้ได้โมกขธรรม แต่เมื่อพระองค์ประพฤติปฏิบัติ จนถึงขั้นสูงสุดของ รูปฌานอรูปฌานอันเป็นโลกิยะ พระองค์ก็ทรงทราบด้วยพระองค์เอง ที่ปัญญาได้เห็นได้ปัจจัยแล้วก็ทรงรู้ว่า หนทางนี้ไม่ใช่หนทาง ที่จะทำให้ได้ โลกุตตรธรรม พระองค์ก็เลยมีการใส่ใจเจริญวิปัสสนา ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตอนเป็นพระโพธิสัตว์ ก็จะมีการ เข้าอานาปานสติออกจากอานาปานสติแล้วก็พิจารณารูปนาม โดยมีปฏิจจสมุปบาทเป็นอารมณ์ แล้วก็ทำให้แจ้ง นะ มรรคผลนิพพานบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับ เป็นพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็เป็นพระอรหันต์ ในคราวที่อรหัตมรรคเกิดขึ้นดับไป ปัจจัย ที่เกิดขึ้นเป็นไปด้วยอำนาจของอนันตรปัจจัย ก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ อรหัตผล อรหัตมรรคจิตเกิดขึ้นดับไปเป็นปัจจัยแก่อรหัตผลโดยไม่มีระหว่างขั้น เมื่อพระองค์เป็นพระอริยบุคคลขั้นสูงสุดคือเป็น พระอรหันต์ เราก็เลยขนานนามพระองค์ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว พระองค์ก็นำธรรมะ ที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นนั่นแหละ มายกขึ้นเป็นขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอินทรีย์ ปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้เป็นต้น กล่าวแสดงแก่ สัตว์ทั้งหลายตามสมควรแก่อัธยาศัย ในคราวแสดงธรรมโปรดพระปัญจวัคคีย์ ก็แสดงธรรมจักรกับวัตนสูตรและก็อนัตตลกนสูตร จนท่านเหล่านั้นบรรลุเป็นพระยบุคคล เป็นพระอรหันต์ได้ แสดงแก่ ชฎิลสามพี่น้องพร้อมทั้งบริวาร ก็แสดงอาทิตตปริยายสูตร แสดงแก่บุคคลเหล่าอื่นก็แสดงให้เหมาะกับอัธยาศัยมีอนุปุพพีกถาเป็นต้น แล้วก็ยกธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เองกล่าวคืออริยสัจสี่ แสดงให้บุคคลผู้มีจิตเหมาะควรแก่การเจริญ วิปัสสนาในคราวนั้นๆให้ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นการที่เราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสบวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ จึงชื่อว่าเป็นความโชคดี มีคำกล่าวไว้ในคัมภีร์สมันตปสาธิกาว่าการ อุบัติเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ได้ด้วยยาก แต่ว่าการบรรพชาและอุปสมบท เป็นสิ่งที่ได้ด้วยยากกว่าการอุบัติเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็แสดงให้เห็นว่าบุคคลผู้บำเพ็ญบารมีมาเพื่อที่จะตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ต้องบำเพ็ญบารมีมายาวนาน กว่าจะได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วประกาศธรรมเทศนาแก่เหล่าเวไนยสัตว์แล้ว ระหว่างบุคคลผู้มีใจยินดีในการออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน กับผู้ที่ยังยินดีอยู่ในเรือนนั้นเมื่อเทียบเคียงกันแล้ว การมีศรัทธาที่จะออกบวชเป็นบรรพชิตเป็นสามเณรก็ดีเป็นพระภิกษุก็ดี น้อยกว่า คฤหัสถ์ผู้ครองเรือน นั่นก็แสดงให้เห็นว่า แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นแล้วซึ่งเป็นการอุบัติที่เกิดขึ้นได้ยาก ก็ยังมีสิ่งที่ยากกว่าเพราะเมื่อพระองค์อุบัติเกิดขึ้นแล้วในโลก แต่ผู้ที่มีศรัทธาออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่มีเรือน เป็นบรรพชิตจะเป็นสามเณรก็ดีเป็นพระภิกษุก็ดี น้อยกว่า ผู้ที่อยู่ในเพศของคฤหัสถ์ นี้ก็แสดงว่าการบรรพชาอุปสมบท เป็นสิ่งที่ได้ด้วยยากกว่าการอุบัติเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเพราะต้องอาศัยการอุบัติเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน การบรรพชาอุปสมบทจึงจะมีได้ ฉะนั้น เราท่านทั้งหลายก็ถือว่าเป็นความโชคดี เมื่อเรามีใจยินดีในการบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสามเณร ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้โดยยาก และการบวชมาเป็นพระภิกษุสามเณรแล้วได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้พระธรรมคำสอนของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพระวินัยพระสูตรอภิธรรม และยังมีการใส่ใจในการศึกษาเล่าเรียนคำที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ไม่ทรงละ ก็คือภาษาบาลีภาษามาคธี ฉะนั้นการที่เราได้ศึกษาภาษาที่พระองค์ทรงใช้แสดงธรรม แม้จะไม่ใช่ภาษาของเรา เพราะว่าเราอยู่ในเมืองไทย แต่การศึกษาภาษานี้นั่นแหละจะเป็นปัจจัยเกื้อกูล ให้เราจะได้เกิดความรู้ความเข้าใจในคราวที่เราได้ยินได้ฟังธรรม ด้วยภาษานี้ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏของสัตว์ ผู้ยังไม่ใช่พระอริยบุคคล กำหนดไม่ได้ว่าที่สุดจะไปสิ้นสุดตรงจุดไหน เบื้องต้นก็แน่นอนแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ แต่เบื้องปลายของเราก็ยังไม่รู้อีกว่าจะไปสิ้นสุดตรงจุดไหน แต่ถ้าหากว่าเรายังก้าวเดินไปเรื่อยๆ ด้วยการเจริญกุศลคุณงามความดีสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆท้ายที่สุดเราก็คงมีโอกาสได้บรรลุธรรมเหมือนอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นการที่เราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ได้บวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ และก็ได้เรียนพระธรรมวินัยนี้ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีหลายชั้น ก็ขอให้รักษาความโชคดีนี้ไว้นะครับฉะนั้น การที่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละท่านบอกกล่าวสอนเราทั้งหลาย ก็คือท่านก็สั่งสมเหตุปัจจัยที่ดีของท่าน การที่เราได้มีโอกาสศึกษาและเรียนและตั้งใจเรียน ก็เป็นความโชคดีของเราเป็นการสั่งสมอัธยาศัยของเรา การอาศัยซึ่งกันและกันอย่างนี้นั่นแหละก็จะเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้เราได้รับความสวัสดี สามารถที่จะกระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ในที่สุด ฉะนั้นก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของแต่ละรูปแต่ละท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ ที่ช่วยบอกกล่าวสอนพระธรรมวินัยของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็น ลูกศิษย์ที่ยินดีในการศึกษาและเรียนธรรมวินัยของพระองค์ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลาย ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ และเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การประพฤติปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมยิ่งขึ้นไป และเมื่อใดก็ตามที่ปัญญาบารมีของแต่ละรูปแต่ละท่านบริบูรณ์พร้อมมูล ก็ขอให้มีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ด้วยกันทุกรูปทุกท่านนะครับ
สาธุสาธุสาธุ